สวัสดีครับ มาพบกับผมนะครับประปาน้ำดี วรรณะโบคลี่นะครับ วันนี้ พาพี่ๆน้องๆนะครับมาชม การล้างทำความสะอาด โรงกรองนะครับ ในการทำความสะอาดโรงกรองนะครับ ก็จะทำ ประมาณ เดือนละครั้งนะครับเดือนละครั้งนะครับเพื่อให้น้ำสะอาดนะครับไปสู่ ประชาชนนะครับ ตอนนี้เขากำลังล้าง ถังกวนช้านะครับหรือว่าคลองวนเวียนนะครับ เพื่อล้าง คราบนะครับ ตะไคร่นะครับ นะครับน้ำตัวนี้เราจะระบายทิ้งนะครับไม่ได้ จ่ายไปให้ชาวบ้านนะครับ ตัวนี้เป็นส่วนของคลองวนเวียนนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นส่วนของถังตกตะกอนนะครับ มาดูนะครับตะกอนเยอะมากนะครับ โอเคนะครับส่วนนี้ก็คือเป็นส่วนท่อระบายน้ำตะกอนนะครับ นี่นะครับ ตะกอนที่เราล้างนะครับ จะระบายออกทางนี้นะครับ นี่คือรางตะกอนนะครับไว้รองรับน้ำ เสียที่ระบายนะครับ ก็ไปสู่บ่อพักตะกอนนะครับ บ่อพักตะกอนนะครับ โอเคสวัสดีครับ